ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot พามู EP นี้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงคเนศจตุรถีนะครับ เป็นช่วงที่พระพิฆเนศเนี่ยจะเสด็จลงมาประทานพรให้กับทุกคนนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้องค์พระพิฆเนศที่แปลกที่สุดในประเทศไทย แล้วก็อยู่บนเสาหลักเมืองนะครับ ที่นครเขื่อนขันธ์นะครับ นครเขื่อนขันธ์คือที่ไหนตามไปดูด้านในกันครับ
นครเขื่อนขันธ์นะครับคืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าศาลพระพิฆเนศนะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยเป็นองค์พระพิฆเนศด้านในนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าพรหมหรือหน้าพระนะครับนะ ด้านขวาเป็นท้าววิรุฬปักษ์นะครับ มือขวาทรงพระขรรค์นะครับสักการะเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปด้านในสักการะพระพิฆเนศต่อได้เลยครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีตู้นะครับให้ทำบุญนะครับ100 บาทนะครับสำหรับชุดไหว้องค์พ่อนะครับ ก็จะมีดอกไม้นะครับ ผลไม้ 5 อย่างแล้วก็ธูปนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนนะครับไหว้พร้อมกันกับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้มาด้วยตัวเองนะครับ สามารถขอพรกับเรานะครับ ผ่านทางช่องตอนนี้เลยนะครับ อธิษฐานจิตได้เลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้องค์พ่อใกล้ๆกันนะครับ แล้วจะเล่าประวัติให้ฟังด้วยตามมาครับสำหรับพระพิฆเนศนะครับ องค์ที่ทุกคนเห็นด้านหน้าณขณะนี้นะครับ เป็นศิลปะอินเดียโบราณนะครับ ที่อัญเชิญมาจากที่อินเดียนะครับ ตั้งแต่สมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมราชพงษ์เชษฐ์มเหศวรสุนทรนะครับ หรือพระพุทธราชนภาลัยรัชกาลที่ 2 ของเรานั่นเองนะครับ องค์พระพิฆเนศองค์นี้นะครับ สถิตอยู่บนเสาหลักเมืองนะครับ ที่เรานั่งไหว้อยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นส่วนยอดเนาะส่วนยอดเสมอกับหัวเสาหลักเมือง เพราะว่านะครับ การเวลาผ่านไปเนาะก็มีการทับถมสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนยอดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวฐานหรือตัวก่ออิฐถือปูนที่เป็นเสาของศาลหลักเมืองเนี้ยอยู่ด้านล่างองค์พระพิฆเนศนี้นะครับ ในขณะที่วางอาถรรพ์ที่จะทำศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับ ได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็คือมีจระเข้นะครับ น้ำจืดและน้ำเค็มเนี่ยว่ายทวนกระแสน้ำนะครับนะที่แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าศาลตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพลีชีพเสียชีวิตนะครับที่หน้าศาลตรงนี้ชาวบ้านในขณะนั้นก็ได้ตัดศีรษะของจระเข้มาถวายไว้ที่ศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับชาวบ้านนะครับคิดว่าจระเข้เหล่านี้นะครับได้พลีชีพเพื่อเป็นอาถรรพ์สำหรับหลักเมืองตรงนี้นะครับ นับตั้งแต่วันที่สร้างจนถึงวันนี้นะครับศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับ มีอายุด้วยกัน 207 ปีผ่านมาแล้วนะครับ ก็ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับของชาวไทยชาวมอญนะครับ และชาวจีนนะครับจนถึงปัจจุบัน สำหรับมหาเทวาลัยแห่งนี้นะครับพอเราเดินผ่านประตูเข้ามาเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับจะมีเซตที่เขาจัดไปให้บูชานะครับมีเซตเล็กเซตกลางเซตใหญ่ตามกำลังศรัทธาและที่สำคัญเนี่ยเซตเหล่านี้นะครับเขาไม่ได้เอามาเวียนนะครับเราสามารถถวายและนำกลับไปบูชาความสำเร็จที่บ้านต่อได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนโอนมาใน Open Chat ของเรานะครับเราได้นำมาทำบุญที่มหาเทวาลัยแห่งนี้นะครับเซตที่อยู่ตรงข้างขวาเรานี้นะครับเป็นเซตที่เราซื้อโดยใช้เงินของทุกคนนะครับนะรูปที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมในการแจกรูปตรงนี้ให้กับคนที่เป็นผู้โชคดีนะครับเราจะมาไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับปางมหาราชที่แรกของโลกไปพร้อมๆกันนะครับนะ พระพิฆเนศปาง <coughs> พระพิฆเนศปางมหาราชองค์นี้นะครับที่นี่นะครับมีพราหมณ์ผู้ บอกวิธีการไหว้อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไหว้ด้านบนแล้วก็ได้ลอดพระบาทของพระพิฆเนศด้วยนะครับความพิเศษอยู่ตรงนี้นั่นเองนะมันมีเคล็ดลับด้วยนะครับว่าการที่เราจะลอดฐานขององค์พระพิฆเนศเนี่ย สองครั้งด้วยกันครั้งแรกนะครับให้กั้นหายใจเนาะเรื่องใดที่ทุกข์ใจอยู่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยให้อยู่ในใจแล้วอธิษฐานขอพรเรื่องนั้นให้มันคลี่คลายไป ครั้งที่สองนะครับให้ลอดแบบหายใจปกติแล้วก็ขอสิ่งเดียวที่ต้องการที่สุดนะครับกับท่านนะ เสร็จแล้วเราก็จะยกขันโตกท่วมหัวเพื่อถวายองค์พ่อพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้กราบพระบาท นะครับแล้วก็ขอพรจากพระบาทขององค์พ่อพร้อมๆกันนะครับนะ ทุกคนอธิษฐานขอสิ่งใดนะครับอธิษฐานจิตพร้อมเราเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมากระซิบพรอีกครั้งนะครับฝาก บริวารของท่านนะครับไปบอกท่านในเรื่องที่เราต้องการที่สุดนะ อย่าลืมนะครับที่จะกวักโชคกวักลาภกวักเงินกวักทองเข้ากระเป๋าตังตัวเองนะครับหยิบกระเป๋าตังขึ้นมากวักทองกวักเงินกวักทองนะครับเข้ากระเป๋านะให้มีทรัพย์ให้มีโชคกันทุกคนนะครับ ต่อมาเราจะพาทุกคนมากราบสักการะบูชาองค์พระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมานะครับด้านหน้าเป็นประธานนะองค์สีแดงนะครับขอเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับองค์ขวาสุดพระแม่รัศมีองค์สีดำพระแม่กาลีองค์ซ้ายพระแม่ทุรคานะครับ ให้ทุกคนขออธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับบารมีของพระแม่นะ ไหว้พระแม่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากวักเปลวเทียนตรงนี้นะครับ ให้ได้สติปัญญาให้ได้แสงสว่างนะครับ ให้ได้ความรักนะครับ จากพระแม่นะ รับพลังงานดีๆกลับไปทุกคนครับ ไหว้พระแม่แล้วก็ต้องไหว้พ่อด้วยนะครับ เรามาไหว้องค์พระศิวะนะครับ ให้บารมีขององค์พ่อช่วยทำลายความทุกข์ใจความเสียใจให้ออกไปจากไกลจากเรา เราจะพาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และที่ดีที่สุดณที่นี้เราสามารถเดินลอดกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณได้จริงๆนะ เพื่อใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความทุกข์ใจให้มันหายสิ้นไปทั้งหมดนะครับ บารมีท่านจะนำพาและล้างทำลายสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวคุณทุกคนครับ ครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราได้พาทุกๆท่านนะครับ ไปขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ ที่นครเขื่อนขันธ์นะเป็นพระพิฆเนศที่อยู่บนหลักเมืองนะครับ อยู่บนเสาหลักเมืองนะ แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์มหาราชานะครับ ที่เราไปไหว้กัน2องค์นี้นะ เดี๋ยวเราจะสื่อสารนะครับว่าสิ่งที่องค์พ่อนะครับ อยากสื่อสารกับทุกคนที่ได้มาฟังคลิปนี้นะครับ พามู EP นี้นะครับว่า ท่านอยากสื่อสารอะไรกับทุกๆคนที่ได้มาฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เลือกจากไพ่องค์พ่อ3ใบ เดี๋ยวเราขอสับก่อนนะครับ กองที่1นะครับ กองที่2กองที่3โอเค เราขอเริ่มจากคนที่เลือกกองแรกนะครับ กองที่1นะ ช่องว่างแห่งรัก คุณได้ไพ่ช่องว่างแห่งรักเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดให้ว่าช่องว่างแห่งรักของคุณคืออะไร หมายความว่าตอนนี้อันดับแรกที่คุณจะต้องมีคือการรักตัวเองก่อน คนกองนี้นะครับ คุณต้องรักตัวเองก่อนนะ แล้วเมื่อคุณรักตัวเองมากพอแล้วเนี่ย คุณค่อยเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่น ค่อยเว้นที่ให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ คำนี้เลยนะเราจะขยายเพิ่มเติมให้นะครับ เราขอใช้ไพ่สยาม Tarot ขยายให้ ชาวกองที่1นะ2เหรียญ4ไม้โอเคNine of Cups 2ดาบ6เหรียญ อ่ะ เราจะพูดเปิด10ใบแล้วเราจะพูดทีเดียว โอเค อันดับแรกนะครับ ชาวกองที่1นะครับ Two of Wands Two of Pentacles นะถ้าคุณตอนนี้คุณกำลังหมุนเงินเป็นมือระวิงเลย ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังหมุนเงินเป็นมือระวิงนะครับ คุณสินท่านประทานให้คุณคือคุณจะมีทรัพย์มาก คุณจะกลายเป็นคนที่มีทรัพย์มากจะมีโชคนะครับจากคนที่หมุนเงินตรงนี้ คุณจะเป็น Queen of Pentacles รู้ช่องทางการหาเงินรู้วิธีเก็บเงิน รู้โอกาสทางการเงินของคุณนะครับ อ่ะใบต่อมาความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นกับคุณครับ ต่อจากนี้คุณจะได้ปัญญา The Hermit มีคนมาชี้นำแนวทางคุณหาช่องทางให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตในเรื่องการงานการเงินเรื่องความรักด้วยนะครับคนที่เป็นคู่คนที่เป็นคนที่ดี จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาเข้ามา ท่าน จะชี้ทางให้คุณเองนะครับองค์พ่อนะ ดูนะครับ คนที่ดีจะเข้ามาคนไม่ดีจะออกไป ม้ามันสวนทางกันเห็นไหม คนที่ดีจะเข้ามาหาคุณคนที่ไม่ดีจะต้องออกไปจากคุณนะครับ สองดาบขยายไพ่ The Strength ถ้าคุณยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองยังไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง ให้คุณรู้ไว้เลยว่าต่อจากที่คุณฟัง Pick a Deck กองนี้ตัวคุณเองคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าตัดสินใจในชีวิตตัวเองมากขึ้นด้วย บุญกุศลที่คุณได้ทำและคุณร่วมอนุโมทนากับเราไพ่6เหรียญนะครับมันจะส่งผลให้คุณเป็น King of Swords เห็นไหมเราบอกแล้วคุณจะมั่นใจมากขึ้น King of Swords คือผู้ชายถือดาบจากคนที่เป็นเด็กถือดาบตัดสินใจไม่ได้ ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะกลายเป็นคนที่มั่นใจตัดสินใจได้ด้วยแรงบุญของคุณด้วยคำอธิษฐานของคุณถ้าคุณเป็นคนที่จิตแรงเป็นคนที่อธิษฐานแรงเป็นคนที่ตั้งอยู่ในความดีถูกต้องแล้วสิ่งใดที่คุณปรารถนาด้วยความถูกต้องมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับชาวกองนี้นะ อ่ะเราขอเปิดไพ่ชาวกองที่2ต่อนะครับเราขอมุกกองที่2เลยนะ สำหรับชาวกองที่2นะครับคุณได้ไพ่ Dive นะครับ ชีวิตคุณตอนนี้คุณต้องเดินต่อไปข้างหน้ามากๆเลย นะคุณต้องกล้าเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิตคุณในทุกเรื่องนะครับไม่ว่าในอนาคตคุณจะเจอเรื่องอะไร คุณลำบากเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าอนาคตย่อมดีกว่าวันนี้เสมอนะครับสิ่งที่ท่านสื่อสารกับคุณนะ อ่ะเราขอขยายไพ่เพิ่มเติมให้ เลขที่เกี่ยวข้องนะครับเลข14นะ เนี่ย The Hangman ตอนนี้เราว่าคุณคิดมากบางอย่างอยู่ Page of Wands เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ The Sun เห็นไหม ถ้าคุณคิดว่าปลายทางแห่งความสำเร็จของคุณมันไม่มีการรอคอยของคุณมันจะไม่มีความ ไม่มีจุดหมายอ่ะ ไม่ใช่นะบอกก่อนเลยกองนี้นะครับแป๊บนึงนะ เนี่ย คุณได้ Queen of Cups ใบสุดท้ายนะครับใบแรก The Hangman หน่อย โอเค คนกองนี้เรามองว่าคุณเจอความไม่ยุติธรรมกับคุณมาไม่รู้เรื่องอะไรแหละแต่คุณเป็นคนที่นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่แบบโชคไม่ดีเหมือนคนอื่นเป็นคนที่ <coughs> เขาเรียกอะไรทำบุญคนคุณคนไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่มีใครรักอะไรแบบนี้นะหรือว่าคนอื่นทำไมเขาดูมีคนรักมากกว่าคุณแบบนี้เลิกคิดแบบนั้นเลยนะครับ นะเลิกคิดแบบนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรดูนะครับ ใบแรกเนี่ย The Hangman กับ Justice Reward เนี่ยตัวคุณคิดแต่ตัวเองอ่ะไม่ถูกต้องตัวเองแบบด้อยกว่าคนอื่นตัวเองด้อยค่าคนอื่นตัวเองแบบไม่ได้ perfect ไม่ได้ดีเหมือนคนอื่น ถ้าคุณยังไม่ศรัทธาในตัวเองอะ อะไรมันจะดีเกิดขึ้นกับคุณได้ครับคุณต้องศรัทธาในตัวเองก่อนว่าคุณน่ะดีได้คุณเก่งได้คุณ perfect ได้ คุณเอากำลังใจจากองค์พ่อที่องค์พ่อสื่อสารไปเต็มๆแล้วคุณก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเองให้คุณเป็นคนที่มั่นใจกว่านี้นะครับคู่ต่อมา Page of Wands กับ8ดาบอะไรที่เป็นสิ่งเดิมๆที่ทำให้คุณไม่มีความสุขทำให้คุณยังอยู่ที่เดิมนะวันนี้ คุณต้องหยุดมันคุณต้องดูตัวเองว่ารอบตัวคุณอะไรทำให้คุณหยุดอยู่กับที่แล้วคุณก็เปลี่ยนมัน คุณทำมันเนี้ยเหมือนเดิมต่อไปคุณก็ได้อันนี้เหมือนเดิมแต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีทำผลลัพธ์มันก็เปลี่ยนถูกไหมครับใบนี้นะ The Sun เนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าตัวคุณน่ะมันมีเสน่ห์ ใครที่มีเสน่ห์ใครที่เขาไม่สนใจคุณหรือว่าคุณไม่ดีเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนั้นอิจฉาคุณเพราะคุณเป็น The Sun แต่เขาเป็นแค่9ถ้วยนะครับอย่าไปฟังเสียงคนรอบข้างที่ด้อยค่าในตัวคุณนะ ไพ่สองไม้ขยายกับ Ace of Wands เนี่ยใครรอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนอยู่เนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นติดต่อกลับมานะครับ Queen of Cup ความรัก อะไรที่คุณรักคุณปรารถนาอยากได้มันคุณจะได้มันอะไรที่คุณต้องการคุณจะได้มันทุกอย่างนะครับคนกองนี้นะ7เหรียญขยายกับไพ่Queen of Cup เนอะโดยที่คุณไม่ต้องพยายามแต่สิ่งที่คุณไม่ได้พยายามตรงนี้มันเป็นสิ่งที่คุณเคยสร้างเคยทำไว้ถ้าคุณเคยเป็นคนทำดีไว้คุณก็จะได้สิ่งดีนั้นตอบแทนแน่นอนนะครับกองที่2นะ โอเค เราขอมูฟไปกองสุดท้ายนะครับโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะครับคุณได้ไพ่ ใบนี้นะครับหมายเลข32นะ องค์พ่อเนี่ยอยากให้คุณมีความชัดเจนแน่วแน่กับชีวิตของตัวคุณไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรอยู่ไพ่ใบนี้องค์พ่อทรงช้าง แล้วก็มีอาวุธครบมือเลยอาวุธครบไปหมดเลยนะครับหมายความว่า คุณมีประสบการณ์มีความสามารถด้านอะไรอยากทำอะไรและยังกังวล ยังคิดว่าจะทำได้ไหมจะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยให้คุณเริ่มทำได้เลยคุณรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าคุณมีดีมากกว่าที่คุณเป็นคุณมีดีมากกว่าที่คุณรู้แล้วคุณก็ทำได้เสมอแม้มันจะช้ากว่าคนอื่นแต่มันมั่นคงแล้วมันยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตนะครับไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะใบนี้นะครับ ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้เป็นไพ่ทาโร่นะ สักครู่นะเรากรีดไพ่แป๊บหนึ่ง The Magician The Sun สองไม้ Reverse สามเหรียญ คนกองนี้เรามองว่าคุณเคยทำมาทุกวิถีทางแล้ว กว่าจะมันจะประสบความสำเร็จทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำไมมันถึงแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรนะ เราไม่ขอไม่พูดเรื่องเราขออ่านกลางๆ เราบอกเลยว่าคนกองนี้ตัวคุณทำมาทุกอย่างแล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละการเงินการงานหรือการค้าขายแล้วแต่แหละคุณทำมาทุกอย่างแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จทีทำแล้วก็เลิกทำแล้วก็เปลี่ยนทำแล้วก็เจ๊งทำแล้วก็มีปัญหา ถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จหลังจากนี้นะครับ ดูนะ The Sun คุณเคยหมดหวังและเคยรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกหมดหวังและไม่มั่นใจในตัวเองแต่นะครับ แต่นะหลังจากนี้สองไม้การขอพร หลังจากที่คุณขอพรอธิษฐานกับเราในวันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ9ถ้วยนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเองได้ด้วยอะไรนะครับดูนะ3เหรียญความสามารถของคุณ คุณจะเป็นคนที่รู้และทำได้อย่างชัดเจนในทุกเรื่อง โชคชะตาจะเข้าข้างคุณแล้ว เห็นไหม The Wheel มันถึงเวลาที่คุณจะได้ทำได้แสดงความสามารถในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้จริง ๆ แล้วอนาคตของคุณนะครับ คุณจะเป็น King of Pentacles จะมีเงิน จะมีความมั่นคงและที่สำคัญมีความรักที่ดีด้วย คุณจะเป็นทั้ง King of Pentacles และ King of Cup อ่ะคือเป็นคนที่ให้เป็นและรักเป็น เป็นคนที่ถูกรักและเป็นถูกให้ด้วยนะครับ เห็นไหม King ทั้งคู่นะ ชาวกองนี้ดีมาก บทสรุปคุณดีมากๆ King กับ King นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ EP AnswerTarot พามูวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ